สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงอีกแล้วกินหยังกับบ่สวงบ่ซืนคือจัง ตำบักแตงตำบักฮวงตำบักทั่ว พี่น้องเอ้ยอาหารยอดฮิตอีกละ กินหยังกับบ่แล้วดอกพี่น้อง กินกับบ่ค่อยได้บ่บ่กินบ่ค่อยได้หลายแม่พี่น้องจักเป็นอีหยังกินได้น้อยๆ <laughs> โอเคพี่น้องน้ำหยังก็บ่คือน้ำจิตน้ำใจใจแลกใจให้กันเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ากดอันติดตามกันแล้วล่ะกดอันถิ่มกดกว้าง แล้วก็กดโอ้ยเห็นสารพัดคนพี่น้องเอ้ยข่อยบ่อยากพาก เอาที่ท่านสบายใจนะคะ โอ้ยมีแห้งพี่น้อง น้ำอะไรก็ไม่คือน้ำจิตน้ำใจคือว่าน่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะพี่น้องมาสะซอยกันบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดประเทศไทย มาพี่น้องข้าวปุ้นแซ่บๆพวกเจ้าได้ยังกินพี่น้องอิงแลนด์มื้อนี้ก็ฮ้อนอีกแล้วพี่น้องฮ้อนอีกแล้ว มาพี่น้องมา ญาติใช้มือ อืมสุดยอดพี่น้อง ใช้บักกอกสองมา ได้เด็ด อืม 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 โบราณเป็นว่า หวานเป็นลมขมเป็นยา คักขนาดพี่น้องเอ้ย หนาวมันลงไป มีหยังก็กินพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อืม หวานจ่วยๆ กินเนี่ยมันสวง อืม อืม สวงค่ะบ่บัดที่นี่พี่น้อง มันจะเจือ ตาซืนหมอกกอก อืม มาเด้อพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้องเผ็ดคัก ผู้ใดอ่ะ เอฟ ซี ยายแดง ผู้ใดอยากติดต่ออ่าอีกทางหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้อง ยายแดงไส้กรอกอีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิม พิมพ์เข้าไปก็ขึ้นหน้าแผ่แว่โลดพี่น้อง อืม สุดยอด อืม ขึ้นหน้าแพ้แว่โลดพี่น้อง อืม สุดยอด อืม เขาไปเบิ่งเฟซเจ๊แดงเด้อพี่น้อง เจ๊แดงมีน้ำจิตน้ำใจอยู่ในเฟซจ้า หูกันเนาะ โหกินกำลังมั่นพี่น้อง สุดยอด อืม อืม ซืนเลย สวง เมื่อวานกินข้าวกับไข่เจียว โอ้ยบ่แล้ว อืม อือหือ อืม สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ตำขึ้นหลายๆแล้วก็เอาผักเกษตรมาสะ น้ำสีแยกเนาะผู้ใดย่างไกลไปกลางมากก็เอื้อนกันกิน ชีวิตบ้านๆ ขออภัยในความไม่สุภาพ อือ โอ้สวงวะสวงวะเลยพี่น้อง อย่าจื้อบัดนี้ อืม ขออนุญาตหยาดคำเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินตีนกัน แล้วมันก็แซ่บฮะ อืม ก็ซึนเลยพี่น้อง สวงวะสวงวะ อืม อิ่มพี่น้องอิ่มอิ่มอิ่ม สวงเลยบัดนี้นี่ ขนาดตำหน่อยๆยังยังบ่หมดอยู่ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายบ่ว่าไกลว่าไกลบ่ว่าทั่วโลกทั้งหลาย ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อ ขอให้ฮักยายแดงรักน้อยๆแต่ก็ให้รักนานๆ เขาไปเบิ่งอัน เฟซบุ๊ก ยายแดงเด้อพี่น้อง ยายแดงก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เอ่อช่อง เจ๊แดงไส้กรอกอีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อค่ะเด้ออันซื้อเฟซ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าขอให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุข ขอให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทองนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเงินนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน รางวัลที่หนึ่งนั่นยายแดงจองพวกเจ้าก็ถือสองสามสี่ไปเด้อ <laughs> ไปละจ้าหวัดดีหวัดดีค่ะรักกันตลอดไป